อันนี้คือแอป GMM ป่ะครับ
ใช่ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
GMMTV
ครับ สวัสัดี
บ
ไลฟ์แล้ว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาดูไลฟ์เราก่อน
รอท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี 13 82 คนด้วยนะครับ 179 แล้ว เราจะเริ่มไลฟ์ เราจะเริ่มพูดกันตอนสักประมาณ 2 ล้านไหม
ฮะ
โอเครอคอยกัน
2 ล้านคนดู
ฮะ โอ้ถ้าขึ้นได้ผมให้พี่
วันนี้จะ
ไม่น่า
คนละล้านเลย
2 ล้านคนดู
ถ้าขึ้นได้ผมให้คนละล้านเลย
1,900 แล้ว วันนี้เรามีเรื่องจะมาแถลงการ
ครับผม
ใช่ แถลงการว่าอะไรนะซี
แถลงการว่าวันนี้เรามาที่ Cambodia แล้วครับ
อ่า
ก็เดินทางมาประมาณชั่วโมง
ใช
ใช่
นิดๆ
feel แบบนั่งเครื่องบินมาเชียงใหม่
่
เวลาพอๆกันเลย
ใช่
ใช
อ่ะพอๆกัน่พอๆกันแต่ทั้งทางผมหลับ
ใช่พอๆกันใกล้ๆเออใช่เห็นอยู่
ลายาวเลย
ใช
ไม่ไหว
่
เป็นคนเดียวที่หลับ
เออเออคนอื่นไม่หลับเหรอ
แล้วพี่หามากพี่สะกิดที่ไอ้ฟอส
อืม
ใช่
บอกว่าดูไอซีมันเหมือนเอาหัวไปมุดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออไม่ไหวมันหาที่พิงไม่ได้ไง
มุดอยู่ตรงหน้าต่างอะ
เออ
เรื่องปกติเรื่องปกติ
แต่ มันแบบพิงแล้วสบาย
อ่า
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่ Cambodia จ้ะทุกคน
วันนี้เรามี
ก็มี GMMTV Fan Day 10 นะครับ
อ่
อ่า
อ่าโชว์โปสเตอร์ไหม
า
ได้
ได้
มีใครบ้างนะมีใครบ้าง
มา มีฟอร์ดโบกมีจิมมี่ซีครับผม
ใช
คืออัน่นี้คือเป็น
อ่ะเดี๋ยวฟอสเหงาเอาถืออ่ะ
ครั้งแรกของเราที่ได้มาร่วมกันแล้วก็มาที่นี่ด้วย
อ่
ใช่
ใช่ที่
า
เป็นครั้งแรก
กัมพูชาครั้งแรกเลย
ใช
ใช่
่
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็คือกินข้าวเรียบร้อย
กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็
อร่อยมาก
พร้อมนอน
ขึ้นมาที่ห้องแล้ว
พร้อมนอนมากๆแต่ว่าโดนบังคับให้มาไลฟ์
บ้าไม่
ไม่
เราเล่นเรามากันเอง
บังคับไม่บังคับ มาเองมาเอง แต่แบบใครที่ยังไม่มีบัตรหรือว่าคือยังหาบัตรอยู่สามารถไปซื้อกันได้นะครับที่
แล้วความ
อ่า
Ticketmelon นะครับ หรือว่ามาซื้อ่ที่หน้างานก็ได้
ใช ใช่
ใช่ ครับ
So for the international fans who didn't have the ticket yet, you can buy on Melon Melon ใช่ไหม
อ๋อ
ที่เกมเมลอน
Ticketmelon
Ticketmelon
แน่นอน
ร้อน
or come to หน้างาน
yeah
ครับผม
อืม
อืม
You can buy it again.
<laughs> พรุ่งนี้แฟนๆจะได้เจอกับอะไรบ้างสำหรับโชว์ของแต่ละคู่
อ่า
อ่า
อวยอวยของแต่คู่ตัวเองหน่อย
เอาพี่ฟอร์ดบุ๊กไปก่อนเลย
ขิงหน่อย
อ่ะ
พอเจออะไรบ้าง
เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอเออ
อ่า
ไม่ด้วยความที่เราไม่ได้มาแฟนมีตด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อ่ะใช่ใช่
อ่า
ไม่ได้มานาน
ใช่
เออ
ยังบุ๊กไม่ได้มานานยัง
รู้สึกนานนะ
ถ้าคู่กับฟอสอ่ะโอ้โห ล่าสุดที่ไหนวะ
หลักเดือน
หลักเกือบหลักครึ่งเดือนได้เอ้ยหลักครึ่งปีได้พี่
ครึ่งปีเลย
เออน่าจะ
ฮะ
มั้ง
ล่าสุดน่าจะนู่น
นานอ่ะเพราะว่าล่าสุดก็คือที่เราไปต่างประเทศด้วยกันก็
ยิบอืมใช่ใช่
ที่ญี่ปุ่น
น่าจะนั่น
อืม
ที่ตอนนั้นไปหลายๆคู่
แต่ครั้งนี้แฟนคลับฟอร์บุ๊กมีอะไรใหม่แน่นอน
ใช่
อืม่
ใช ด้วยความคิดถึง
เห็นละ ผมเห็นละ
ด้วยความคิดถึง <laughs> ด้วยความคิดถึงบรรยากาศ
เตรียมอัดคลิปเตรียมอัดคลิปเตรียมอัดคลิป
อ่า นะครับอ่ะจิมมี่
ครับผม
จิมมี่ซีล่ะ
ซี เป็นยังไงบ้างแต่พี่จิมกับซีบินบ่อยนี่ใช่ไหมช่วงก่อน
ใช่ช่วงก่อนบ่อยครับช่วงก่อนบ่อยนิดนึง
ก่อน นิดนึงนิดนึง แต่ว่าผมว่าก็มีอะไรเตรียมไปอยู่แล้วแหละมีแบบอะไรพิเศษพิเศษน้อย
ใช่ ของเราก็มีใหม่เหมือนกัน
อ่ะพี่จิมก็มีใหม่มีใหม
ใช่มีใหม่เหมือนกันมีใหม่เหมือนกัน่
<laughs> รู้เดี๋ยวไปนั่งดู
เออ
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 ไม่แต่ผมเดี๋ยวผมไปนั่งดูของพี่
เดี๋ยวพี่ก็ไปนั่งดูของเรา
อ่า
อ่าได้
พอไม่ใช่อะไร <laughs> ต้องตื่นพร้อมกัน <laughs> โชว์กี่โมงก็ตื่น
แต่ก่อน
เออ
พร้อมกัน
ใช่แต่ก่อนมาหมอจิมเขาบอกว่าเขาซื้อบัตรเพื่อไปดูฟอร์ดบุ๊กด้วย
เออ
ไหนเอาบัตรมาให้ดู
ฮะ
บัตรอยู่ไหน
บัตรอยู่กับทีมงาน
เอ
เอ๊
เดี๋ยวนี้พี่จิมพูดโกหกเก่งมาก
อ
อย่าไม่ได้โกหกเขามีบัตรเขามีบัตร
เมื่อตอนเย็นน่ะ เมื่อตอนเย็นพี่จิมบอก
ทำไม
เขามีบัตร
อะไรพี่จิมบอกว่าจะกลับบ้าน
เขามีบัตร
จะกลับบ้านแล้ว
เออพอพระ
ไม่มีพาสปอร์ต
หาพระก่อนไม่เจอไอ้นี่เชื่อไงเอาจริงเหรอพี่จิมแล้วทำไงเนี่ย
ไม่ก็จะกลับแล้วจริงๆไม่มีจริงตอนแรก
ไม่แต่เฮียชิลมากนี่เห็นแล้ว
เออ คนอื่นเขา
ทำไมชิลจังวะ
คนอื่นเขาวิ่งว่อนเลย
เฮียบอก
เออคนอื่นวิ่งว่อนเราเจ้าของตัว
เออ
เจ้าของเรื่องชิวๆใช่ไหมฟอส
อืม ไม่เขาเป็นหมอไงเขาแบบต้องจัดการทุกอย่างยังมีแบบยังมีเขาเรียกยังมี
เกี่ยวอะไรวะเป็นหมอ
สติ
กระบวนการกระบวนการ
แบบแผนเออห้าม
เออ
แต่ว่า
ใช้อารมณ์ไม่ได้
นี่ไม่ได้จัดการเลยเลยนะนี่ปล่อย
<laughs> ปล่อยจอยปล่อยจอย
ถามว่าพี่จิมทำอะไรอยู่ออกกินส้มตำ
เอาเหรอ
<laughs> ชิลมาก
เราโทรไปเอาเหรอ
ใช่
มีชวนไปกินด้วยด้วยนะ
เออชิวจัด
อ่า
อ่ารอบการแสดงของแต่ละคนกี่โมงบ้างพรุ่งนี้
อ่าจิมมี่ซ
ตาม
อ่า
ีเล่นก่อนนะครับผมก็จะเป็นรอบ11โมงใช่ไหมแล้วรอบฟอร์ดบุ๊กกี่โมงจ้าน้องซี
ใช่ครับ บ่ายสามครับ
อ่
อ่
ผม
า
ต่อกันเลย
า
สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรต้องทำยังไง
ต่อกันเลย
ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผมก็ไม่ต้องขอพรนะครับแค่ขอตังค์ครับผมซื้อบัตรด้วย
เอา hard sell hard sell ไอ้
บ้าน
พูดดี
ครับผมใครที่ยังแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่และอยากเจอพวกเรานะครับอยากมาเห็นพวกเราด้วยตาเนื้อสักครั้งก็
ครับ
ขอเรียนเชิญนะครับมาซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon นะครับ
อ่า
ครับบัตรยังมีอยู่นะครับ
ผมก็
ใช่ตอนนี้บัตรก็ยังมีขายอยู่
ใช่ยังมีอยู่
ใช่หรือว่าใครจะมาซื้อหน้างานก็ได้นะครับยังมีบัตรเหลืออ่
ครับผม ใช
ใช่ครับก็
ยู่นะครับ
ใช่ครับ
อยากเจอทุกคนนะครับแฟนฟอสบุ๊กจิมมี่ซีก็อยากเจอแฟนคลับที่นี่ที่ด้วยตาเนื้อเหมือนกันนะครับ
ใช
น่ะ
ก็จะได้เจอพวกเราสี่คนแหละเพราะพวกเราก็ไปพร้อมๆกันใช่
ใช่
แต่
ใครอะไรนะจ๊ะ
อ่ะอ๋อไม่ไม่ไม่เฮียพูดก่อนเฮียพูดก่อน
อ๋อป่าบอกเออใครที่มาดูจิมมี่ซีก็นึกถึงน้องลูกฟอสน้องลูกบุ๊กด้วยนะครับ
ใช่
อ่
ใครที่ดูฟอสบุ๊ก
มา
า
ก็ดู
ดูเฮียฟอนเฮียบุ๊กด้วย
มาดูน้องลูกจิมด้วย
พี่ลูกจิมน้องลูกซีด้วยนะฮะ
เออ
มาดู พวกเราสี่คน
<laughs> น้องลูกจิม
แต่เมื่อกี้ประทับใจมากเลยนะตอนลงเครื่องมาคือแบบแฟนๆก็น่ารักกันมาก
เออใช่แฟนๆ
น่ารัก
มาต้อนรับยืนแล้วรอต้อนรับ
มา เยอะมาก
น่ารักมาก
เลย ใช่
ขนาดพี่ออกไปแล้วพี่ยังได้ยินเสียงคนกรี๊ดจิมมี่ซีอยู่เลยอะ
เอ
จริงเหรอ
ใช่แบบประทับใจ
อ
มีคนหนึ่งอ่ะพี่นั่งรถออกมาแล้วนะพี่นั่ง
แบบ
อ่า
รถกับปอนออกมาแล้วแล้วมีคนหนึ่งเหมือนซีน่าจะแบบ ไม่รู้หันไปหาเขาหรือเปล่าอะแล้วซีก็ขึ้นรถอะแล้วเขาก็กระโดดกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยเออใช่
รอกระโดดเลยเหรอ โอ
เขาดีใจ้มาก
ย
ดีใจมาก
เออใช่
เออ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากมาเจอพวกเรานานกว่านี้นะครับผมก็ฝากซื้อบัตรมาดูพวกเราด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่จ้ะ
ก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้กลับมาที่นี่เมื่อไหร่
เออ
เออ เออ
แต่ในเมื่อพวกเรามาแล้วนะครับผมก็มาเจอกันเถอะ
ครับ มาเจอกันนะครับ อ่านคอมเมนต์ไหมหรือว่าจะไปแล้ว
อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์
จีมา
อ่า
หน่อยเป็นไงบ้างแฟนๆทักทายว่า
เหมาค่ะซื้อค่ะ F ค่ะ
มาเลยค่ะ
อ๋อ
F อะไรอ่ะ
โอ้โห
บัตรเหรออ๋อเปล่าค่ะ น็อกซีค่ะ
Love you so much
Love you so much Fordbook and Jimmy C
Forcebook and Jimmy CO Love you เหมือนกันนะ ครับ
Love you too ครับ
จิมมี่ too silent มากเลยอ่ะเขาบอกเงี้ย
Love you
อืม ไม่เป็นไรให้น้องๆพูดชอบฟัง
เฮียเฮียส่งเสียงหน่อยเฮีย
ไม่ใช่อะไรพี่จิมง่วงแล้ว
เฮีย
ได้เวลานอนของหมอ
อ่ะ
ตอนนี้ที่เวลาไทยกี่โมงแล้วครับใครอยู่ประเทศไทยบ้าง
ก็ประมาณสี่ทุ่ม
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันปะเท่ากันใช่ไหม
ครึ่งครับสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มสี่ทุ่ม 22 นาทีฮะ
อ๋อเท่ากัน
อ่า
สอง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 กันตอนนี้
เออ
เวลาดีเวลาดี
เลขมงคลเหมาะกับการกดบัตรคอนมาดูพวกเรานะครับ
ใช่ยังบินตามมาทันนะครับ
อ่
ใช่ฮะ
บินมาคืนนี้เลยไฟ
า
ทันครับทัน
ใช่ก็ที่จริงกูก็กะจะบินพรุ่งนี้เช้าเหมือนกัน
เออ
ไม่ไม่บินวันนี้
ลง
พี่จิมก็คือชิลมาก
บินวันนี้ บินวันนี้บินวันนี้
ลงมาแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ขึ้นโชว์เลย
จริง จริงก็บินเอ้ยมันโชว์11 โมงใช่ไหมก็บิน8
อืม
โมงถึงที่นี่ประมาณ9 โมงครึ่ง10ถึงที่แล้วก็นั่ง
นั่งรถมานี่
มาถึงแต่ง
รถมาถึง 10
เลย
ตัว
โมง
อืม
10 โมงปุ๊บแต่งหน้าทำผมครึ่งชั่วโมงเสร็จละ
แล้วก็ขึ้น11
อืม
โมง
ทัน
ทัน
หันไปเอา
งั้นเรากลับไทยตอนนี้ก็ยังทันนะ
จริง
เอาละกลับไปนอนบ้านแล้วค่อยกลับมาพรุ่งนี้เช้า
ใช่
จริง
เออ นะ
หัวใจมันเรียกร้อง Cambodia แค่ปากซอยนะครับผมทุกคน
โอ้ยน้องจุงเข้ามาดูหรือเปล่านะ
เหรอ
มีคนแท็กจุง
โอ้5,200 66 คน
Sleep well นะจ๊ะครับผมฝันดีนะครับทุกคน
อืม ครับผม เฮ้ยชื่นใจแล้วได้เจอทุกคนถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยขอตัวไปตั้งใจซ้อมวอร์มเสียงแล้วก็เปิดลำคอเพื่อสำหรับโชว์ของพรุ่งนี้ทุกคน
นอน
แอน
นอนนั่นแหละครับนอนก็คือพวกเราจะต้องเดี๋ยวไปนอนเพื่อเตรียมตัวนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับย้ำอีกครั้งนะครับซื้อได้ที่ Ticketmelon นะครับผมทาง Forcebook จิมมี่ซีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ใช่ แล้วก็สามารถซื้อหน้างานได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่
ใช่
สำหรับ
ครับ
ครับ
ใครที่แบบเฮ้ยตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาดีแล้วมาดูไลฟ์นี้แล้วอยากมาก็มาซื้อหน้างานได้เลยนะครับ
มาได้เลย
ใครที่ยังลังเลนะครับฟาดครับผม F เลยเชื่อผมครับผมจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่
อืม
ไปเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับรักทุกคนครับผม
See you good night good night สวัสดี
Good night จุบูจุ
Sleeping
ครับ
บูจุบู
time.